พี่เน่ค่ะ พี่เน่รู้สึกยังไงคะ กับที่นอนคือหมวกอันนี้คะลูก ใช้ได้ใช่ไหมคะลูก โอเคใช่ไหมคะ สัมภาษณ์หน่อยค่ะ พี่เน่คะ โอเคเลยใช่ไหมคะลูก พี่เน่ โอเคใช่ไหมคะ มันโอเคเลยเหรอ ฮะ ขนาดนั้นเลย ฮะ มา อ้ายังไงอะ คืออะไร เอาไม่ได้เลย ขนาดนั้น โอ้ โอเค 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 ของฝากของหนูไม่ใช่ของฝากของมีเนาะ ถูกต้องไหม ถูกต้องไหม หม้อ ไอ้หม้อถูกต้องไหม ฮะ โอเค โอ้โห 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 ฟักกระเฟียดกระฟักกระเฟียด ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ผมนี่ค่ะ